ราคาก็ถุงละร้อยร้อยยี่สิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท สูงสุดก็สี่ร้อย
ปาดโอ้แสดงว่ามันพ่อเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
เออแล้วแต่แล้วแต่บางเทื่อก็ถุงละห้าสิบบาทแล้วแต่แล้วแต่ตลาด
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับน้าหมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรกรไทบ้านเฮาเก็บผลผลิตนะครับสิเป็นประเภทใดโอ้แต่ว่าแปลงนี้พี่น้องเอ้ยหญ้ากับพ่อหญ้านะครับผมเดี๋ยวไปสอบถามรายละเอียดกับคุณพ่อตี
ครับ
พ่อตีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม ครับ
อันนี้มันหยังก็พ่อนี่
ผักอีตู่บ้านเฮาล่ะครับ
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่
ผักอีตู่หรือแมงลัก
แมงลัก
ครับส่งตลาดเมืองทองส่งตลาดเมือง
อัศจรรย์แต่ว่าเว้าสู่ฟังในหญ้าแหมคือโพดแท้
<laughs>
มันเป็นจังไดคือปล่อยมันขึ้นหลายคักแต่ว่า
อืมบ่มีเวลาเฮ็ดนั่นล่ะ
เฝ้าเฝ้านำเอาไปส่งตลาดติ
แม่นแม่นตลาดเมืองทอง
แสดงว่าเฮ็ดหลายสวนที่ซั่นบ่
เฮ็ด เออเฮ็ดเฮ็ดแค่นี้ล่ะครับเฮ็ดพอได้กินซื่อๆ
เอ้าแสดงว่าเดี๋ยวนี้พ่อก็สากเอาแต่อยู่ทางข้างขอบมันออกติครับแม่นบ่หญ้า
บ่เดี๋ยวก็สิลกจ้างคนงานลกต่างหาก
จังสิมาลกทางในต่างหาก
ครับ
ไปพี่น้องครับผักใบแมงลักผักอีตู่
ครับครับ
เอ้ยอ่อนซ้อนแต่หญ้านะครับเบิ่งกับทางนั้นก็สิเป็นแผนกเก็บเนาะพ่อเนาะบัดนี้ไปขายไสครับบัดนี้
ตลาดเมืองทอง
เพิ่นมาเอาเฮาไปส่งครับ
บางเทื่อก็พ่อค้ามารับ บางเทื่อก็ไปซื้อขายเอา
ราคาเพิ่นช่วงนี้
ราคาก็ถุงละร้อยร้อยยี่สิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท สูงสุดก็สี่ร้อย
ปาดโอ้แสดงว่ามันพ่อเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
เออแล้วแต่แล้วแต่บางเทื่อก็ถุงละห้าสิบบาทแล้วแต่แล้วแต่ตลาด
มันมีกลิ่นหอมกลิ่นใบจังซี่มันมีแมงมากินบ่พ่อ
บ่ครับ ธรรมชาติของเขา มีอยู่แมงวันทองธรรมดาบ่
เอ้ามันบ่ขิวติเหรอ
เออมันก็ขิวของมันในตัว
จังว่าตัวแมงแม่มัน
อืม
มันคือกล้ากินซั่นดอก
บ่แมงวันทองก็ธรรมดา
พวกเขาก็สิมีศัตรูของเขาอยู่
แม่นครับธรรมชาติ
เฮาปลูกแบบใดพ่อหว่านเลยติครับ
หว่านครับหว่าน
อืม
หว่านยกร่องธรรมดา
ยกร่องขึ้นมาแล้วก็หว่าน
ครับ
โดนบันไดบัดนี้ครับเพิ่นสิให้ผลผลิต
สี่ห้าวันครับสี่ห้าวัน สี่ห้าวันได้เก็บ
เดือนกว่าเดือน สี่สิบห้าวันเนาะ
สี่ห้าวัน ครับประมาณนั้น
บัดนี้เฮาปลูกเทื่อนึงเฮาเก็บจักรอบอ่ะ
นี่แหละเก็บสี่ห้ารอบเลย นี่
อืมเบิ่งพี่น้องครับ ที่จริงเพิ่นงามนะครับผม
อืม
เขียวเอเล่แต่ว่า หญ้า <laughs> แปลงนี้อาดูน้ำเนี่ยหญ้าจักหน่อยเนาะ
ครับผม
ทั้งเทิงพุ่นมันก็กำลังเก็บนะครับแผนกแพ็คก็กำลังแพ็ค
ครับ ต้องผู้ชำนาญอีหลีเด้ผู้เพิ่นหนีบเก่งอีหลีเด้
อืม โอ้อันนี้ใช้กรรไกรหนีบติวะ
ครับ ข้างไกลกัน มีดตัด ต้องหนีบเก่งอีหลีเด้ผู้ ผู้เฮ็ดก็ยังจ้างผู้เชี่ยวชาญเฮ็ดเด้ <laughs> บ่แม่นว่าเฮาสิหนีบได้เลยเด้ <laughs> ครับผม
โอ้ มันความชำนาญไผมันเนาะ บ้านทางเฮานี่ผู้ปลูกก็ปลูกผู้เพิ่นมีอาชีพเก็บก็เก็บจังซี่บ่ครับ
ก็ ก็ปลูกนำกันเฮ็ดซอยกันลงแขกกันก็มีครับ เอาหลานมาซอยก็มี
อ๋อ โอ้ยตะอ่อนซ้อนของเพิ่น
ก็มีบักแตงบักถั่วคือกันล่ะแบบเดียวกันแบบแบบทางอื่นนั่นแหละครับ
บัดนี้ระบบน้ำ การให้น้ำให้จังไดบัดนี้ครับมื้อละ สองเทื่อบ่
สองเวลาสองเวลา
เช้าแลง
ครับสองเวลา
ช่วงนี้ก็สิอากาศก็สิร้อนจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับโอ้ยฮ้อนหลาย
<laughs> โอ
สองเวลาใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ
้ ใส่สปริงเกอร์
ครับ
บัดนี้ปุ๋ย เพิ่นมักปุ๋ยแนวใดบัดนี้ครับ
ปุ๋ย รองพื้นธรรมดาเนี่ยเคมีธรรมดานี่แหละครับ
ใส่เอ่อปุ๋ยตลาดอยู่แม่นบ่
ปุ๋ยตลาด แล้วก็
แล้วบัดนี้อั่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเฮาเอาเป็นจังไดบัดนี้ครับ
ปุ๋ยขี้ไก่ธรรมดา
โอ้
ปุ๋ยขี้ไก่รองหนามันแค่นั้นแหละ
อันนี้เฮาหว่าน
หว่านเมล็ดพันธุ์
บัดนี้เฮาสิรู้ได้จังไดว่าสิมันสิหนาสิบางส่ำใดครับ
กะทิไว้ก็หนีบออกแล้วก็ ถอนถอนมาบ่งตั้งหันปลูกตั้งหาก อันนั้นปลูกตั้งหากได้ที่หลังเจ้า
โอ้
ถ้ามันทีเขาก็ไปปลูกตั้งหาก เออ
เฮาเฮากาเอาแม่นบ่ครับ
ข้าวอืม
โอ้ เฮาหว่านเฮาก็ด้วยด้วยด้วยความประสบการณ์ล่ะไป
ครับ
ด้วยประสบการณ์นะครับพี่น้องครับกาเอาบ่ผมเข้าใจว่าสิอั่นเอาฝานั่นมางุ้มคือผักกาดหอมนะ
โอ้อันนั้นสลัดสลัดสลัดตัวครับ
ครับ เห็นแต่เพิ่นเอาฝานั่นมางุ้มซั่นดอก
ครับ หวานทั้งหมด
แต่ว่าคันมันแน่นหลายเฮาก็ถอนออกไปไปปลูกหม้องใหม่
เนี่ยปลูกไม่ขึ้นเนี่ยนะวันนี้เห็นป่ะ
แต่ว่ามันถ้ามันทีหลังมันก็บ่ได้ผลมันถอนออกมันก็บ่ได้ผลมันต้นน้อย
โอ้ขันมันทีหลายมันก็ มันแย่งอาหารกันบ่ครับ
ครับ
นี่พี่น้องเอ้ย เอเลี่ยนะครับ ส่วนมากฟังพี่น้องทางอุดรเลาะอำเภอเมืองหมู่นี่เพิ่นก็ ปลูกแนวนี้หลาย นะครับ
อำเภอเมืองอุดร
ปกติก็ทำความสะอาด
ครับ
โอ้ถือกินฝนซื่อเหย้าก่อนผักผลเน่นหญ้านี่เนาะ
แม่นครับแม่นหญ้ามันเร็ว
เฮาบ่ได้คุ้มไว้ติครับคือจังโพดจังเกินแท้
ก็คุ้มธรรมดานี่แหละครับแต่มันเอาบ่อยู่แล้ว
โอ้
มันก็คุ้มได้แค่เดือนเดียว
คุ้มเดือนเดียว
ครับ
โอ้คันคันหลังจากเดือนนั้นไปมันเหยแล้ว มันนี่ก็เป็นที่ของเพิ่นแล้วบัดนี้
แม่น
โอ
ธรรม้ชาติของเขา
มันก็เอาบ่อยู่เนาะ
ฮะ คันพอสมควรแล้วคือยังจังซั่นแล้วก็ ต่อไปก็ไถเป็นวัชพืชไถกลบ
โอ
เริ่มให้ม่
ยพุ่น โอ้ทั้งพุ่นปล่อยแล้วบ่พ่อ
บ่ทันปล่อยครับสิเอาเที่ยวหนึ่งอยู่ สี่เที่ยวห้าเที่ยวไปปะนะ แม่นบ่เขาหนีบไหม
อ
ห้ารอบืไป
ม
ว่าว่ามันจะเอาบ่ได้พุ่น
เอาจนกว่าสิเอาบ่ได้
เออ
จ้า
อ้าว
ประมาณนั้นล่ะจนมันเหลืองเออเฮ้อพุ่นละ
ก็สั่งว่าแท้
เอาไปเอาไปค่ะมันเบิดยอดแท่ไหนพุ่นล่ะบางทีมันก็ เครื่องปีพุ่น
นั่นล่ะ
มันจังสิ
แต่ว่าคันคันน้ำฮอดปุ๋ยได้เพิ่นก็สิอยู่นำเฮาโดนจังซี่บ่ครับ
ครับ
แต่ว่าคันส่งกันคนสีลืมๆแหน่เพิ่นก็สิ กระด้องกระแด้งไปจังซั่นเนาะ โอ้เป็นตาเบิ่งเลยครับแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ก็สิ โอ้ยมีความชำนาญเติบ
ครับครับ
ถ้าเฮาขยันแต่งกิ่งมันก็อยู่ได้โดน
เฮาต้องแต่งกิ่งนำติแม่
จ้ะ ที่มันเป็นดอกแก่ก็เอาออก
โอ้ดอกแก่จังไหนแม่แก่นี่บ่ขาวๆนี่บ่
จ้ะ
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะมีดอกแล้ว
โอ
ถ้ามัน้แก่สุดแล้วมันก็บ่มีแหนงถ้าเฮาตัดออกมัน
คันมันมีดอกขาวๆจังซี่เฮายังขายได้บ่ครับ
ได้จ้ะ
โอ้เฮาไปขายได้คือกัน
นี่แหละนี่แหละซ้ำเนี่ยพ่อได้ขาย
ถ้ามันบ่มีใบถ้ามีแต่ดอกบ่มีใบมันก็ขายบ่ได้
เขาก็เขา
โอ
ถ้ามีดอก้เราก็มีใบจังซี่มันขายได้
ตลาด เขาก็ตีเฮา
บัดนี้ เอ่อมี พี่น้องทางบ้านนะครับเพิ่นเบิ่งรายการเฮาแล้วเพิ่นถามว่าเวลาไปเบิ่งสวนเขาเจ้าถามเขาเจ้านำแน่เด้อว่าพันธุ์ผักมันชื่อพันธุ์หยังพะนะ อันนี้มีพันธุ์บ่ครับบาดนี้
โอ้
มันตาหยังบุ
สายพันธุ์
โอ้มีแต่ยี่ห้อแม่นบ่ครับ คันว่าผักอีตู่ก็คืออันเดียวโลดแม่นบ่ บ่บ่ได้ว่าพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อยแม่นบ่อันนี้
จ้ะมีมีใบแมงลักพันเดียวบ่ได้ยินบ่มีพันน้อยพันใหญ่
ก็ร้านเกษตรเขาก็แนะนำได้นะ
อืม
เพียงแต่เฮาเรียกว่าเฮาสิเอาตาหยังมันมีหลายตามีหลายยี่ห้อ้
โอ มีแต่หลายยี่ห้อซื่อๆเนาะ บ่ได้ว่าสิเป็นอันนั้นอันนี้
มันมันก็สิมีหลายตาเฮาก็เฮามาตาใดเฮาก็เอาตานั้น
แล้วแต่ผู้สิมัก
จ้ะ
แต่ว่าห่มนี่แล้วนี่แหม คือว่ามัดใส่แอวซะแหมมันคือบ่มานำคนแท้ กางห่มไว้แล้วจังค่อยตัดย่างหนีจากห่มแม่เนาะ
พอ พอมาอยู่นี่ไม่ไม่ป้าโตเขาเจ้าคือพัฒนาแต่แต่ก่อนเห็นจะสนามกอล์ฟมันบ่ห่ม
ครับแม่น
เดี๋ยวนี้มีแต่สวนผักเด้ซื้อห่มรุ่นนี้แม่นบ่
<laughs> โอ้ เอาอันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศการให้น้ำนะครับพี่น้องครับ รับแจ้งเบื้องต้นนะครับตามที่สอบถามมาก็คือ ฮ้อนๆนะครับอากาศฮ้อนๆเป็นเสาแรงนะครับ สปริงเกอร์แปลงนี้รู้สึกว่าสิมีการตัดนะครับตัดไปแล้ว แต่ก็ยังมีการให้น้ำอยู่ เพื่อเฮาจะรอนะครับ รอเอาผลผลิตในรุ่นต่อไป นะครับเป็นอีกสาขาอาชีพนะครับสำหรับพี่น้องเฮาชาวอุดรธานี นะการทำสวนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำครับพี่น้องครับ ก็ปีใดที่เป็นราคานี้ ก็โอเคนะครับชาวสวนก็ยิ้มได้แต่ว่าคันราคาตกกันนามุ้ยไปตามกันนะครับเพราะลางมองก็ถึงกับต้องไถทิ้งนะครับตามที่ ไปสอบถามมานะครับ จังไดก็ฝากพี่น้องครับติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง อินเตอร์ฟาร์ม ที วี และมีจะได้พาพี่น้องนะครับไปเบิ่ง หลายๆรูปแบบของการทำสวน นะครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีครับ